ก้องสมเกียรติจันทราครับนักแข่งไทยวัย ยี่สิบสาม ปี นี่เป็นการแข่งขันครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ของเขา
หนุ่มจากจังหวัดชลบุรีครับ
Somkiat, that was a beautiful ride. From the first corners to the last lap, you were fast.
เป็นการขี่ที่สวยงามจริงตั้งแต่โค้งแรกจนถึงรอบสุดท้าย คุณเร็วมาก
How do you feel?
Yo, I feel so happy. I also don't don't believe. Like, uh, wow, I P one in the last lap.
ผมดีใจ มากเพราะไม่อยากจะเชื่อเลย
I finish the
ว่าโอ้นี่ผมนำแล้วผมผ่านทำการของโลกคนแรกเหรอเนี่ย
second lap in the first. I oh, I in the first position. Also my first time here in Moto
โอ้โห นี่คืออันดับแรกเหรอนี่
on the first. And yeah, I really happy. I want to say thank you to my friend, my family,
ก็
and uh, I want to thank you my sponsor Thai
ขอบคุณ แฟนแล้วก็ครอบครัว
ขอบคุณผู้สนับสนุน
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุก
Thai Honda, and also Carabao, and also thank you for the team
คนไทยฮอน ด้า คาราบาว
uh, Asia Idemitsu Honda Team Asia. I want to say thank you so much.
แล้วก็ ขอบคุณทีมเอเชียเดมิสึ
And next leg I will
ฮอนด้าทีมเอเชีย
keep this and more strong.
แล้วก็จะพยายามแข็งแกร่งกว่าเดิมเก่งขึ้น
Bye.
นายแน่มากครับน้องก้อง
Thank you so much.
สมเกียรติจันทราครับประสบความสำเร็จชนะเป็นครั้งแรกนักแข่งไทยคนแรกที่ชนะมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก ภาคภูมิใจจริงๆครับ สามสิบห้าท็อปธงไตรรงค์ฮิโรชิโอโอยาม่าดีใจที่สุดในพิทแล้ว น่าจะมีความเคลื่อนไหวตามมาอีกเยอะ